ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสู่รู้ซีซั่นสองสพาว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 
ปกตินี่
แห้งเลยแห้ง
ซีซีซั่นสองคือเราต้องทำแบบครบปี
ถูกต้อง
อ่าเราก็เหมือนแบบเปลี่ยนหนึ่งปีต่อซีซั่น
ใช่ อันนี้เราแค่เปลี่ยนที่ถ่าย
ก็คือซีซั่นสอง
ซีซั่นสองเลย เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปเราเปลี่ยนที่ถ่ายอีก ก็ซีซั่นสามแล้ว
ซีซั่นสอง
<laughs> เราหายไปนานมาก เพราะว่า หนึ่งงานยุ่งสองคือไม่ อุ้ยไฟดูด ก็บอกให้เอาตีนขึ้น ก็บอกให้เอาตีนขึ้นกูบอกมึงแล้วให้เอาตีนขึ้นโต๊ะ
ขึ้นไหนวะพี่มันไม่มี
บอกให้มึงแล้ว
ฝึกอีกเยอะมึงอะต้องฝึกอีกเยอะ
กูบอกกูบอกแล้วให้มึงเอาตีนขึ้นโต๊ะไอ้เหี้ยคือต้องบอกก่อนว่า เราก็พยายามหาเวลาว่างที่จะมาเจอกัน เพื่อจะได้ทำคลิปสนุกๆให้ดูนะครับ อย่างบางคนทำแบบลวกๆก็ไม่ได้
ไม่ได้
นี่พวกเราขนาดป่วยนะ เมื่อวานผมฉีดวัคซีนมาก็ยังมีอาการไข้อยู่แซกก็ฉีดวัคซีนมาเมื่อวานฉีดอะไรมา
ข้างขวาแอตตาซีนิก้า
ข้างซ้ายอ่ะ
เมเจอร์ซีนิเพค
เออแล้วแบงค์มึงไปไหนมานะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไปนี่เขาฟังฟังฟังแบงค์ก่อนคือตอนนี้เรากลับมามุมกล้องใหม่ถูกป่ะพี่
แล้ว
พอมุมกล้องใหม่เงี้ยทุกคนแม่งสนุก
ใช่
ท่องอะไร เขาอัดคลิปกันอยู่ ไปท่องที่อื่น
ก็คือกูจะเล่นตอนไหนเนี่ย
มึงจะเล่นอะไร
ข้างขวา
ข้างขวา
แอตตาซีนิก้า
ข้างซ้าย
เมเจอร์ซีนิเพค
เก็บไว้ก่อน ไอ้แบงค์แล้วที่มึงไป นั่นที่มึงไปทำงานมาต่างจังหวัดแล้วเพิ่งก็กลับมาถูกป่ะ แล้วก็กลับมาก็มาถ่ายได้เลย
ก็คืองานมันยุ่งไม่ค่อยมีเวลา
ใช่
กัน
และและวันนี้นะเป็นโอกาส แซกเขาคุยถ่ายคลิปกันอยู่ไปคุยที่อื่น
วันนี้มันจะเป็นคลิปที่รัดคิวของทุกคนเข้ามาเลย เนื่องจากเปิดซีซั่นใหม่เราอยากดูอะไรใหม่ๆ นั่นก็คือคลิปของ โฟร์ อีฟ เป็น stage ของเพลง Forever กับวัดประหลาดแต่ว่าวัดประหลาดนี้เดี๋ยวไว้คลิปหน้าวันคลิปนี้จะเป็น
ใช่
Forever ก่อน
ใช่ ไอ้แซกแล้วมึงเตรียมใจมาพร้อมดู 4EVE ไหม
ใช่ขาขวาซีนีมาข้างซ้าย
ไม่เขาเอาเตรียมใจมาดูไหม
กูจะเล่นตอนไหนเนี่ย
เดี๋ยวค่อยเล่น ซ้อมนานไหมตั้งแต่เมื่อคืน
ข้างขวาแอตตาซีนิก้า
ข้างซ้าย
เมเจอร์ซีนิเพค
แล้ว 4EVE เนี่ยแบงค์เชื่อไหมว่า เป็นแบบว่าเขาเรียกว่า T-Pop Stage แบบโชว์ perform แบบเต็มรูปแบบเลยนะ
สวัสดีครับทุกคน
สบาย
คิดถึงคิดถึงพวกเราไหมครับ
สบายดีกันไหมครับ
คิดถึงนี่คนดูเขาตอบ
สบายดีกันไหมสบายดีกันไหม
สบายดีไหมครับ สบายดีเขาตอบ
อืม
ครับ อยากดูพวกเราทำอะไรบ้างครับ React นี่เขาตอบ
ซีซั่นสองนะครับจะมาอัปเดตให้ฟังว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง ก็คือจะมีแอตตาเซเนกา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของมันของมัน
Young forever, strong together ลุยไปด้วยกัน we getting better. Come together, now or never. Hello haters, see you later. Can you feel the vibe? Make you feel alive. Got you hypnotized for it's Set your heart on fire. Burn up the dance floor and light up the vibe. Get out my way, yeah, bitch, don't kill my vibe.
ใช่สวยเลยเนาะ
Break all the rules, yeah, we're savage for life.
สวยสวยไหมสวยไหม
Forever and ever together we ride.
โอ้ โหท่าเต้น
We are the
โรบอทโรบอท
แบบ
about to ignite. You know we're flying so high.
โอ้โหขนลุกมากครับท่อนนี้ขนลุกมาก
Forever, forever, boom. Boom, boom, yeah, yeah, yeah. Hey, oh yeah, the love is getting on. Yeah, yeah, forever, forever, boom.
ไปอีกน้องไปอีกลูกสู้ๆเล่นเต้นแบบดูไม่เหนื่อยเลยเนาะ
Get it, get a team, get it, get a weekend, yeah, we keep it up like this.
วุ เอ้า
We ride up the power, we magic the fire, ready call right die, pow pow.
โอ้
Agenda, they say so. Forever to the top, they know no. Put your hands up high, let's do more.
อ้อ
Yeah, my life forever and ever.
โอ้โห
Get it, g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 et it. Come on, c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 ome get it, yeah.
ท่อนนี้ไงท่อนนี้ไงท่อนนี้ไง
Yeah, bitch, don't kill my vibe. Get it, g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 et it.
ยากนะ เว้ย
Come on, come on, come on, come, come, get it, yeah. Forever and ever together we ride. We are the stars, we are about to ignite. You know we're flying so
สวยมาก
high. ที่หายใจปล่อยบินท่ามกลางแสงไฟ tonight.
ท่อนนี้ขนลุกทุกครั้ง
Forever, forever, boom. Boom, boom, yeah, yeah,
เต้นแบบแข็งแรงมากๆมากๆเลยครับ
We gonna rock, rock your world, we're unbreakable. We gonna rock, rock your world, we're unbreakable. Now coming up on the ground, we gonna scream it out. Forever, forever, boom. Forever, forever, boom.
ชอบเลย
วู้
โอ
วู้
้
ถึงขั้นไฟไหม้อ่ะ
ว้าว ว้าว โอ้โห
เหนื่อยนะ
แต่เขาทำหน้าตาจิกกล้องทุกคนนะ สวยมากสวยมากสวยมากโหพี่ขนลุกยังขนลุกไม่หายเลยดูดิ
สวยจัด
ดูดิสวยมาก สวย เป็นไรเป็นไร
เว้ยชอบแบบ
ไปกันต่อเลยไหมไปกันต่อเลยไหมเลือดคือตอนนี้เหงื่อออกมากตอนนี้
พร้อมยังคนดูอะพร้อมยัง
คนดูเขาพร้อมอยู่แล้วเราอะพร้อมหรือยัง
ถ้าพร้อมแล้ว
ช่วงหน้ามาพบกันใหม่ <laughs> แบบว่ารายการทีวีไงพี่แบบรายการทีวีมันจะแบบมันจะแบบจุดพีคก็ช่วงหน้าพบกันใหม่แต่ช่องเราไม่มี
เอาอะไรกันดีพักโฆษณาสักครู่ อ่าพักโฆษณา ไม่มี
ช่องเราไปแบบ non stop ครับลุยกันต่อเลย
น้องไม้สวยมาก
บูม
Young forever, strong together ลุยไปด้วยกัน we getting better. Come together, now or never. Hella haters, see you
เฮ้ยเท่ ว่ะ
เท่จัด
later. Can you feel the vibe? Make you feel alive. Got you hypnotized, smoke it set your heart on fire. Burn up the dance floor and light up the vibe.
เนี่ยฮันน่าจำ
ว้าว
ไม่ได้เลยตอนแรก
Get out my way, yeah, bitch, don't kill my vibe.
สวยมาก
Break all the rules,
แต่คนนี้สวยอยู่แล้วสวยตลอดกาล
Forever
คุณชอบเลย
together we ride. We are the stars, we are about to ignite.
อายก็ดูโต
ลองยากมากนะลองยากมากนะท่อนเนี้ย
ไม่ได้ลองเลยไง
ฝ้ายดูโตขึ้นอ่ะ หรือหรือไปคิดไปเอง
โตขึ้นจริง
เนาะ สวยตลอดกาลสวยตลอดกาล ฝ้ายก็ดูแบบ
น้องฝ้ายดูโตดูไม่ดูโตขึ้นหมดทุกคนเลย
แปลกตาไปเลยอ่ะ เออ
Get it, get a team, get it, get a weekend, yeah, we keep it up like this.
บ้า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 
อ้อ
We ride up the power, we magic the fire, ready call right die pow pow.
อ้อ
No, they say so, forever to the top, they know no. Put your hands up high, let's do more. Yeah, my life forever and ever. Gotta get it, gotta get it, gotta get it.
เดี๋ยวเกเดเก เดเกเดเกเด
Come on, come on, come on, come, come, get it.
แหม ชอบเขาแหละท่อนเนี้ยอยาก
เฮ้ยมันเท่เออ
ร้องได้ท่อนเดียวอะ
My way, yeah, bitch, don't kill my vibe.
เท่
Gotta get it, gotta get it, gotta get it. Come on, come on, come on, come, come, get it. Yeah. Forever and ever together we ride. We are the stars, we are about to ignite. You know we're flying so high.
โอ้โหสวยมากสวยมากๆสวยมากๆสวยมากๆ โอ้ มุมกล้องดีมากเลยป่ะ การแบบเข้าเข้าเข้าออกนะมุมกล้องอย่างดีอะ
อย่างเท่ อย่างเท่
กูบอกเลยนะ ว่ารอบเนี้ย กูดูความสวยอย่างเดียวเลย รอบแรกกูดูเต้น อ่ะ
ความรู้สึกตอนนี้นะก็ก็เหมือนเดิม รู้สึกว่าอุกกาบาตกำลังจะชนโลกขนลุกตลอดเวลา
และ
จะจะชนยังกูกูกูจะได้หนี
แล้วเอเลี่ยนมาเตือนไหมเอเลี่ยนมาเตือนไหม
เอเอเลี่ยนมาเตือน ณ ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมห้องห้องที่เราถ่ายทำเนี่ย เราเปิดแอร์ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ องศา แต่ผมเชื่อว่าทุกคนตอนนี้เหงื่อออก เหงื่อออกมา
รอ
มันแบบรู้สึกว่ามันถึงความร้อนแรงแล้วเหงื่อออกมาตอนนี้หลังผมชุ่มเลยอะ เนี่ยได้ยินไหมตบหลังกูทำไมไรสัตว์จบอะแล้วทุกคนต้องทำหน้าแบบจิกกล้องอะ ถ้า
จิกยังไงจิกยังไง
จิก ถ้าจังหวะนั้นเป็นกูเต้นอะเข้าใจปะ พอแล้วเพื่อน love พอแล้ว
ถ้าสมมุติจังหวะนั้นเป็นพวกเราเต้น อ่ะห้าสี่สามสอง
จิกกล้องผม
จีกล้อง
ผมจะอยู่สภาพนี้แน่นอน ผมจะปากห้อยลิ้นห้อยแน่นอน คือจังหวะนั้นอะใช่ปะพอแล้ว โหจมูกมันจะกินเข้าไปเลยนะ <laughs> คือจังหวะแบบว่าสมมติแบบว่า ถ้าเกิดเราเป็นคนประจำแบบ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรเงี้ย คือตอนเต้นทุกคำพูดแล้วเหนื่อยมากนะ การเต้นอย่างนี้นะ
อ่ะลองลองท่า robot แล้วลองลองไปด้วย robot
ท่าไหน robot แฮนนาวันนี้เป็นไง แฮนนาสวยไหม
รอแต่
สวยครับ
ตาออมสวยไหม
ตองสวย
น้องฝ้ายสวยไหม
น้องฝ้ายเท่ไปเลย
น้องพันธุ์สวยไหม
สวยสวยขาดบาดตา
สวยขาดบาดตา
อ่ามีประเด็นนั้นแหละพูดมากกว่าคนอื่นมีประเด็นนั้นแหละ
อะไร
เออ
มีประเด็นนั้นแหละมีประเด็นนั้นแหละ
เอา
ให้พิเศษคนอื่น
เออเออเออ รวมๆคือ
สวยทุกคนเหมือนที่พูดทุกๆคลิป
โอเคโอเคมึงมีประเด็นนั้นเนี่ยอ่ะน้องไมค์เป็นไงพี่แบงค์
น้องไมค์ก็ต้องสวยมาก แต่ว่าอันเนี้ยเติมแบบว่า น้องไม้โคตรสวยโคตรอันตราย
โคตรสวยโคตรอันตราย ความรู้สึกความรู้สึกโคตรสวยโคตรอันตราย น้องโจลินเป็นไง
เท่และสวย แล้วก็น้องก็สวยทุกคน
ส่วนทุกคนนะวันนี้ผมแล้วอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าเหมือนพี่แบงค์หรือแซคพูดตอนระหว่างระหว่างถ่ายระหว่างถ่ายคลิปคือน้องๆทุกคนดูโตขึ้นมากตัวน้องๆตัวเนี้ยทุกคนเหมือนเปลี่ยนแบบอัปเกรดแบบว่าจากแบบ จากแบบลูกใสๆที่เราเคยดูในแบบวัดปะละดูแบบว่าในอะไรเงี้ยในในโนวันเงี้ยมาในนี้แบบทุกคนแม่งดูดุดุมากกลายแบบโตขึ้นและสวยมากครับ
ใช่โตขึ้น ด้วย makeup ด้วย costume ด้วยท่าทางความแข็งแรงการเต้นอะไรอย่างเงี้ยทำแบบให้ดูโตขึ้น
อ่ะคนดูคิดว่าไง
คิดว่าพวกผมโตขึ้นไหมครับคนดูเนี่ยแต่ว่าสมองก็ยังเท่าเดิมนะครับ <laughs> สมองพวกพี่อายุเท่าไหร่จะสามสิบอะไรสมองยังเท่าเดิมไม่ต้องห่วงสมองยังหนักเหมือนเดิม
ด้วยไม่รู้ว่าเพราะเวลามันผ่านไปสักพักหนึ่งหรือเปล่าที่เราไม่ได้เห็นน้องเขาออกมาเอ่อ ออกผ่านหน้าจออะไรแบบเนี้ยแล้วพอเรามาได้ดูอีกทีเรารู้สึกว่าเออ เป็นอีกลุคนึงเป็นอีก feel นึงที่เราได้สัมผัสเนาะ ในช่วงนี้เหตุการณ์บ้านเมืองยังไม่สงบนะยังมีเรื่องที่แบบว่ายังต่อสู้อะไรกันอยู่อย่างเงี้ย เราก็ระมัดระวังป้องกันตัวเองกันให้ดีนะครับไม่ว่า คุณจะอยู่ตรงไหนก็ตามแต่พวกเราสู่รู้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ยืนหยัดเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งที่มีความเชื่อที่มีความเชื่อเดียวกันว่าชีวิตเราจะดีขึ้นกว่านี้ได้เนาะ
ณวันที่เราถ่ายทำเนี่ยยอด sub เราใน YouTube หนึ่งหมื่น sub แล้วขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ผมก็เราเราอย่างพี่แบงค์เคยพูดว่าเราเริ่มกันมาจากพอแล้วพอแล้วเขาจะกดเอาออกแล้วเนี่ยที่ภาษาอะ
ไม่กลับงามๆไง
ออกกลับงามๆพี่แบงค์เคยบอกว่าเหมือนเรามาทำกันสนุกสนุกเล่นๆแล้วจนวันนี้มันช่องเล็กๆที่เราอาจจะไม่ช่อง React ที่ดีที่สุดหรืออาจจะไม่ได้ช่องที่ตัดต่อการไมค์ทุกอย่างไม่ได้ช่องที่ดีที่สุดนะครับแต่ว่าเราเดินทางมาถึง หนึ่งหมื่น sub นี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่สำหรับพวกเรามากแล้วนะครับขอบคุณ
ถ้าเรา ถ้าเราทำด้วยความสนุกถ้าเกิดทุกคนสนุกอันนั้นน่ะคือกำไรของเราแล้วเพราะว่าพูดตรงๆนะครับว่าพวกเราไม่ ไม่ได้รับเงินสักกระบาทเดียวนะครับจากการทำคลิป reaction พวกนี้
ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เป็นกำลังใจทั้งในคอมเมนต์ YouTube หรือไม่ว่าจะเป็น Account ส่วนตัวในตาม ไอ จี ต่างๆนะจะมีนายมีพี่แบงค์มีแบงค์อย่างเงี้ยที่ทักมาให้กำลังใจทักมาไถ่ถามกัน แล้วก็ไม่ว่าจะในช่องทางไหนก็ตามอ่ะที่แบบยังติดตามเราอยู่อ่ะเออก็ไม่คิดว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้
มันยิ่งใหญ่มากนะหลายคนบอกแค่ หนึ่งหมื่น sub เองสำหรับเรา หนึ่งหมื่น sub นี่คือยิ่งใหญ่มากนะคนหนึ่งหมื่น
โอ้ย
คนมาแบบกดติดตามอ่ะ
อย่าว่าอย่างนั้นเลยนายอะไรนะช่วงแรกๆที่ลงคลิปอ่ะสิบวิวฉลองแล้ว
เออเรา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 รู้สึกว่า
สิบวิวสิบวิวคือฉลองแล้ว
เนี่ยคือ หนึ่งหมื่น คนที่ที่ที่ติดตามเราแล้วเราก็รัก หนึ่งหมื่น คนนี้มากๆนะครับ
เราเราเราก็ไม่รู้นะว่าเอ่อคนที่ ติดตามเราเขาเขาชื่นชอบอะไรในตัวเรา ก็ทุกคนสามารถบอกได้นะ คำพูดคำพูดเขาเรียกว่าอะไรคำพูดดีๆที่เอ่อ ทุกคนส่งมาให้พวกเราก็เป็นกำลังใจเล็กๆให้เราเอ่อมีพลัง ในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเราก็ขอบคุณมากๆที่ทุกคนส่งพลังบวกให้เราเรื่อยๆ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้เราแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเราก็จะอยู่กับทุกคนแล้วก็ ทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้ดูกัน
เหมือนเดิมครับขอบคุณทุกหมื่น sub ทุกคอมเมนต์ทุกยอดคนดูนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนทั้งประเทศไทยหรือว่าประเทศอื่นเพื่อนบ้านต่างๆก็ตามยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับเข้าช่องสู่รู้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับเราไม่อยากใช้คำว่าแบบว่าแฟนคลับหรือว่า เอฟ ซี อะไรพวกนี้เราเป็นครอบครัวกันดีกว่า
ถ้าได้อยากจะเมาจะพาไป make some pill เห็นเธอเป็นแค่เกมและทางผ่านเท่านั้น baby เธอไม่ได้กังวลอะไรมันแค่คืนเดียวเท่านั้น ฉันก็ไม่ได้คิดอะไรเธออย่าเพิ่งคิดไปไกล ถ้าได้อยากจะเมาจะพาไป make some pill เห็นเธอเป็นแค่เกมและทางผ่านเท่านั้น baby เธอไม่ได้กังวลอะไรมันแค่คืนเดียวเท่านั้น ฉันก็ไม่ได้คิดอะไรเธออย่า